ถ้ารัฐไม่มีเยียวยาให้ก็จะลำบากมากเลย เพราะว่าหยุด เมื่อก่อนเคยไปทำงาน วันนี้เขาก็ให้หยุด วันนี้มามาขายของก็ยืมเงินเข้ามาขาย <laughs> ยืมเงินรายวันมาขาย ถ้ารัฐไม่ช่วยตอนนี้ แย่มากๆเลย เพราะมีมีหลานที่ต้องรับผิดชอบ เพราะครอบครัวเขาแยกกัน แล้วก็ยายต้องรับผิดชอบเยอะเลย ค่าน้ำค่าไฟทั้งเลี้ยงหลาน ถ้าไม่ได้ตรงนี้ ไม่รู้จะทำไง ก็คง ก็คงจะเสียใจ แต่ก็อยากให้ให้อยากอยากให้รัฐช่วยทั่วถึงทุกคนเลย
รัฐบาลไม่มีเงินเยียวยา ก็พวกผมก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงครับ แต่นี้รัฐบาลมีเงินเยียวยาแต่ทีนี้ก็แจกจ่ายไม่ทั่ว ก็ไม่รู้คือคนอื่นได้แต่ผมยังไม่ได้ครับแต่ถ้ารัฐบาลไม่มีจริงๆนี่ก็ ก็ต้องทำใจครับ เพราะมันไม่มี
โอ้ยแต่แต่ผู้อื่นยังได้เนาะ บัดนี้วันพวกคนทุกข์นี่สิบ่ได้สิ สิให้แต่คนรวยนั่นติคนรวยบ่อึดอยากสิเอาไปใส่เฮ็ดหยังให้พวกว่าหาเช้ากินค่ำนี่ตัว ได้มันยังค่อยสิแม่น เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่แม่เนาะ แล้วเฒ่ากับหัวงอกรับจ้างมันก็บ่ได้ แต่ว่าสิเฮ็ดจังไดสิมันจะค่อยสิได้ นำเพิ่น เพิ่นได้ก็อยากได้อยู่แล้ว สิให้ว่าจั่งใดซั่นน่ะ
เดี๋ยวมันก็จะได้ปล้นจี้กันกินแล้วครับต่อไป ถ้าไม่มีเงินมาเยียวยาครับ มันจนกันมากแล้วล่ะครับ มองตากันอยู่บางวันก็จะได้กินข้าวกับอะไร บางวันก็จะไม่มีอะไรจะกินกันแล้วตอนเย็น
ก็เสียใจอยู่จ้าเพราะว่าผู้ผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ได้ ผู้บ่ได้ก็ เสียใจอยู่ก็อยากได้คือกันนำเพิ่น เฮ็ดงานก็เฮ็ดยากๆเฒ่าแก่เพิ่นก็ ยากอยู่เพิ่นย้านติดโรคติดหยังเพิ่นก็ปิด สองมื้อสามมื้อเขาก็ขาดรายได้ไปก็ ใช้เงินซุมื้อซุมื้อคันบ่ได้ก็เสียใจอยู่อยากก็อยากให้เพิ่น ดูแลทั่วถึงเบิดซุคนเด้อจ้า